สวัสดีครับ วันนี้ก็วันเป็นวัน สำคัญวันหนึ่งครับผมสุขสันต์วันสงกรานต์ครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพา เพื่อนๆไปทำบุญด้วยกันเนาะ เราก็จะเข้าไปถวายสังฆทานด้วยกันพี่น้อง ที่วัดดอนเมืองนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆแวะเข้าไปข้างในเนาะทุกท่านนะครับผม วันสงกรานต์ปีนี้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ตรงข้ามสนามบินดอนเมืองทุกท่าน นี่ไงให้ดูรอบนอกไปก่อนนะครับตอนนี้วัดดอนเมืองได้ จัดงานทำบุญ สงกรานต์พี่น้องสงกรานต์เป็นปีใหม่ไทยของเรานะครับผมตอนนี้ วัดดอนเมืองนะจ๊ะทุกท่าน วัดดอนเมืองสวยงามพี่น้องสวยงามมากทุกท่าน เราก็ดูไปด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะตามไปดูข้างในว่า มีอะไรบ้าง นะครับผมสวยงามขนาดไหนเนาะเจดีย์ทรายเนาะทุกท่าน เดี๋ยวเราก็จะตามไปเลยนะครับไปกันเลยครับผม เราก็มาทำบุญ สุขสันต์วันสงกรานต์พี่น้อง ขอให้ทุกท่าน มีความสุขไปด้วยกันกับวันสงกรานต์เนาะทุกท่านเราก็ได้มา สังฆทานเนาะ วันสงกรานต์พี่น้อง เราต้องทำกันทุกปีสาธุไปพร้อมๆกันทุกท่าน หลวงพ่อไปไหนเนาะเมื่อกี้
ว่าตามนะว่าตามยัง ว่าตามตาดิ อิมานิ มะยังพันเต สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทานนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ขออำนาจ บุญ กุศลนี้ จงนำมา เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้า ขออุทิศกุศลให้ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ติวิภัตติ
ญาติทั้งหลาย ซึ่งมี
อร่อยมาก อร่อยมากไม่ค่อยหวานมาก
เลยให้ใครตรงนี้ไป
อ๋อ
สิ้นกาลนานเทิน สาธุเอาอันนี้วางก่อนเลย
เลยครับ
วางเลย
ขอบคุณครับ
อันนี้
ยกรอเลยจ้ะป้านั่นแหละ
อันนี้
จับเลยจับ
อันนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวให้แก อันนี้ อันนี้ อันนี้น้ารับ นี้ เรียบร้อยครับมาพี่ผู้ชายพี่ผู้ชายมาครับ ให้ตักมาเอาเอง ประเคนทีละคนเลยจ้ะ
อันนี้กวดน้ำนั่งนั่งนั่งกวดน้ำ
เรียบร้อยครับ โอเคนั่นเลยพี่กดน้ำมีแล้วเนาะ
กวดน้ำกวดน้ำครับกวดน้ำกวดเลย อ่ะตัดสินกวดน้ำยังยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคลังเอวะเมวะโสทินังเอตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังปเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะโสยะถามณิโชติระโสยะถาสปีติโยวัตโตสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะวิวาทนสีริสานิจังวุธาได้โนตาโลธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังพาลังอาโชคดีปีใหม่อีกสามวันก็รวย ไป นั่งเลย
หลวงพ่อไม่ไปไหนเดี๋ยวมา
ได้ยัง
ตอน อยู่ณวัดดอนเมืองมีกล้วยปิ้ง แล้วก็มี ไข่ปิ้งทุกท่านขออนุญาตหน่อยนะครับขออนุญาต โอ้โหมีขนมนี่มีหลายอย่างให้เลือก ขายเฉพาะวัน นะครับผมเดี๋ยวนำเสนอให้ต่างประเทศและเพื่อนๆเขาดูกัน อันนี้อะไร <coughs> ซาลาเปา สิบบาททุกท่านโอ้แบบร้อนๆเลยเพื่อนๆ อ่าอย่าลืมแวะเข้ามาอุดหนุนพี่เขาหน่อยนะครับผม แกก็ต้องมาขายทุกวันพระเปล่า มาขายทุกวันพระใช่ไหม โอ้ครับผมโอ้ก้อนละสิบบาททุกท่านก้อนละสิบบาทอยู่ข้างๆวัดดอนเมืองของเรา นะครับผม เพราะวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับผม วันสงกรานต์ ปีใหม่ไทยของเรานะครับ ทางวัดดอนเมืองนี่วัดดอนเมืองสวยพี่น้องอุโบสถของเราสวยมากทุกท่าน เดี๋ยวเราก็จะไปดูอีกต่อไปเนาะโอ้นี่ถั่ว ถั่วถั่วแก้วละแก้วละไม่เป็นไรทำคลิปให้ยาย ยังไม่ซื้อโอ้นี่ถั่วถั่วพี่น้องสวยมากเลยสวย สวยมากโอ้ขายตั้งแต่เท่าไหร่เป็นต้น อ๋อยี่สิบขึ้นไปใช่ไหมอ๋อคุณยายก็จะขายอยู่ตรงนี้เฉพาะวันพระใหญ่เนาะมีวันพระใหญ่ๆยายก็มาขายใช่ไหม พระใหญ่ยายก็ต้องมาขายตรงนี้นะโอเคครับผมก็อย่าลืมครับผมเพื่อนๆมาแล้วก็มาแวะอุดหนุนยายเนาะ โอเคตอนนี้ ก็ อันนี้คืออะไรก๋วยเตี๋ยววะ โอ้ โอ้ ป๋องแปงป๋องแปงพี่น้องโอ้ป๋องแปง ที่ไหนได้แม่ค้าคนนี้เองเราเคยส่งน้ำแข็งให้ใส่แว่นตาจนเราจำไม่ได้ทุกท่านโอ้ ใส่แว่นตาจำไม่ได้เลยทุกท่าน เออเอาหมดเลยเท่าไหร่ แม่ค้า อืมถ้าเหมาหมดเลยเท่าไหร่ครับ เสียงหาเรื่องให้เขาด่าเลย
ชาเย็นๆแก้วหนึ่งค่ะชาดำนะ
โอเคโอ้ ถ้าเหมาหมดเลยเท่าไหร่จ๊ะ เอาหมดเลยอ่ะ เหรอโอ้ไม่ขายเหรอโอ้เหรอ <laughs> น้ำแข็งให้หมดเร็วๆนะ อ่าจะได้ไปเอามาอีกโอเค โอเคนะครับแกไม่ขายทุกท่าน อ้าวนี่ขนมจีนสวัสดีครับคุณยาย ขนมจีนคุณยายอร่อยมากพี่น้องนี่ ข้างๆวันธรรมดาแกก็ไปขายอยู่ข้างตลาดเนาะยายเนาะ ขายอยู่ข้างตลาดตรงเซเว่นเนาะ เนี่ยดูพี่น้องอ่าอายุเจ็ดสิบแปดสิบ อายไหมพี่น้องอายแกไหมทุกท่านหากินเท่าไหร่นะ วุ้นน่ะ อายุเก้าสิบพี่น้อง ไม่อยากจะเชื่อเนาะแกบอกว่าอายุแกเก้าสิบแล้วท่านผู้ชม ใครเชื่อบ้าง ยืนกระเดะอยู่เลยครับพี่น้องขายขนมจีนได้ทำน้ำยาได้คุณท่านผู้ชม ดูเอาก็แล้วกันเนาะโอ้โหสุดยอดมากคุณป้าคุณยายเนี่ยยายทวดก็ได้เนาะพวกเราต้องเรียกแกยายทวด อ่ายังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนขนมจีนขนมจีนยายทวด นะ โอ้ไปเรื่อยพี่น้อง อ้าว สวัสดีครับคุณยาย อ่าสวัสดีโอ้สวัสดีครับพี่เรียกเราพี่อีกอืม
เรียกพี่ดีแล้ว
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้ <laughs> ตอนนี้ คุณคุณยายก็ขาย ไอ้ข้าวต้มมัดอืมก้อนเท่าไหร่ยาย
สิบบาทสิบห้า
ก้อนละสิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่จะเลือก
มีหลายก้อนหลายอย่าง
คุณยายแน่นอนจริงๆอันนู้นคืออะไร
ร้อนจ้าแหนมหมูแหนมเนื้อจ้า
อ๋อ แหนมแหนมพี่น้องหมูกับเนื้อท่านผู้ชม ป้าหยุยของเราพี่น้องออกสื่อไปแล้วหลายครั้งโอ้ดังมากเนี่ยดังนี่เขาเรียกคนดังดอนเมืองพี่น้อง ขาย โอ้ ขนมหวานพี่น้องขนมหวานอือ หวานจ้าอ้าวถ้าใครยังไม่หวานก็มาหวานตรงนี้เลยนะนี่หวานตรงข้างๆวัดดอนเมืองพี่น้องถ้าอยากจะหวานต้องมาหวานตรงข้างๆวัดดอนเมืองท่านผู้ชม ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเท่านั้น อือหือ โอ้ เอ้ ขออนุญาตอืมขออนุญาตหน่อยนะขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะโอ้ไก่ทอดทอดไก่พี่น้องน่องน่องละเท่า
วิดีโอนะคะ
น่องเท่าไหร่จ๊ะน่องเท่าไหร่อืมน่องละยี่สิบเนี่ยโอ้ยดูแม่ค้าอารมณ์ดีพี่น้องแม่ค้าอารมณ์ดีเดี๋ยวหลังจากขายนี้เสร็จแล้วก็ไปเล่นสงกรานต์ต่อนี่สุดยอดมากพี่น้อง อืม
ทอดไหมคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะ นงดอนเมืองชาแนล นะครับผมก็จะทำคลิปสุดยอดมากพี่น้องเดี๋ยวเย็นนี้จะออกให้ดูออกไปทั่วโลกพี่น้องเออวัดดอนเมืองมีกับข้าวเยอะแยะมากมายโอ้ตักไม่ทัน อะไรอะไรข้าวเหนียววะ โอ้ข้าวเหนียวแม่ค้าตักข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอ้าว อ้าวสวัสดีครับแม่ค้าแม่ค้าขายอะไรตรงนี้ เขาเรียกอะไรเนี่ยห่อหมก อืมห่อหมกห่อหมกใช่ไหม โอ้โหแม่ค้าขายทุกวันพระบ่ โอ้โหสุดยอดมากแม่ค้านี่เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ทอดมันทอดมันอืมอันนี้ห่อหมกโอ้สุดยอดมันเนี่ยกินอิ่มเลยเนี่ย กระทงละเท่าไหร่ชุดหนึ่ง คุณอ่ะยี่สิบบาทพี่น้องโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเขาจิตไม้จิตมือไปเดี๋ยวจะอะไรทำคลิปให้เขาดูก่อน ว่าข้างๆวัดดอนเมืองเนี่ยกับข้าวเยอะจริงๆท่านผู้ชมโอ้เสียดาย <coughs> โอ้เอ้า
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม วัดดอนเมืองนะจ้าทุกท่าน แม่ค้า